แกนี่มันช่างอ่อนแอจริงๆเลย มาให้ฉันช่วยนายเถอะ
ถึงถามไปฉันก็ไม่บอกหรอกนะ ไปเถอะน่า ชิลชิล
ท่า ท่านแม่
ทำไมทำไมท่านพ่อต้องทำอย่างนี้ด้วย
นี่มันจดหมายอะไรกันนะ
ฝันฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
ท่านพี่พวกเราอยู่ที่ไหนนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้
น้องสาวจะท้องไปไหนแล้วล่ะ
ท่านแม่หายไปไหนแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ น้องฉันตายแล้วเหรอ
นี่ท่านพ่อ ท่านทำอะไรน่ะ